พี่อ๋อง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเย็นตลาดยังคงติดลบอย่างต่อเนื่องนะคะพี่อ๋อง แต่ก็ยังไม่ถึงแนวรับที่พี่อ๋องให้ไว้เมื่อเช้านะคะพี่
ครับผม ครับ ก็เป็นอาจจะแบบมี
อืม
rebound สลับบ้างนะ อืมนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เอ่อภาพรวมตลาดก็ยังยังเป็นแบบการพักตัวอยู่นะครับ ตอนนี้เอ่อมันจะมีที่ที่หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเอ่อยังไม่หลุดต่ำกว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นภาพแบบการการ rebound สลับขึ้นมาได้บ้างนะครับซึ่งเอ่อตัวแนวเนี่ยก็จะมีที่เอ่อแถวแถวบริเวณประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ
ค่ะ
เป็นกรอบบนที่ก็ยังยังคงถูกจำกัดอยู่นะครับแล้วก็ภาพรวมก็ยังมีโอกาสนะว่ามันจะมีลงไปหาแนวรับถัดไปนะครับ
อืม
อยู่ที่แถวแถวบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับ
ค่ะ
จะเป็นในส่วนของตัวแนวรับถัดไปครับผม
อืม โอเคค่ะ แล้วพอที่จะมีประเด็นอะไรที่รออยู่ไหมคะพี่อ๋องคะ
ครับ <clears throat> ตัวตัวประเด็นเนี่ยก็จะมีอย่างในส่วนของภาพตลาดหุ้นต่างประเทศก็จะเป็นแบบลักษณะของของการการ
อืม ค่ะ
take profit ด้วยนะครับแต่ที่แบบปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
อืม
ดูตลาดมันเหมือนมันขาดปัจจัยหนุนหรือว่าปัจจัยหนุนเดิมเนี่ยสะท้อนขึ้นมาหนุนดัชนีปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นภาพแบบของของการ
ค่ะ ค่ะ อืม
take profit แล้วก็ไอ้ตัวด้านของตัวค่าเงินบาท
อ๋อ ค่าเงินด้วยอืม
หรือว่าดอลลาร์เนี่ยครับ มันกลับมาแข็งค่าเพราะเงินบาทเนี่ยมันอาจจะออกมาในทางแบบมีโอกาสจะอ่อนค่าได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มันกระตุ้นตัวแรงขายของนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับให้
อืม ค่ะพี่
ขายหุ้นออกมาในช่วงนี้ก็เหมือนเป็นปัจจัยที่กดดันตัวภาพตลาดนั่นแหละนะครับแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องรอให้มันแรงขายมันสะเด็ดน้ำก่อนนะครับซึ่งก็ดูแล้วถ้าเป็นพอร์ตสำหรับพอร์ตลงทุนเนี่ยนะครับเนื่องจากเรามองโอเคตลาดพักตัวแต่ว่า
อืม ค่ะ
การไหลลงต่อไปลึกเนี่ยก็อาจจะ
อืม
downside เริ่มจำกัดเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับที่
ค่ะ อ๋อ
จะเริ่มเข้ามาน่าจะเป็นความหวังในปลายทางแสงสว่างไปอุโมงค์ได้นะครับให้
<chuckles> ค่ะ
สุดท้ายแล้วการปรับตัวลงเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งแล้วก็สามารถจะเป็นภาพของการพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพอร์ตลงทุน
อืม ค่ะ พอร์ตลงทุน
เราก็เริ่มซื้อหุ้นเข้ามาอีกทีนึงนะครับก็คือ
ค่ะ
เริ่มเห็นประมาณสักหนึ่งสี่หกศูนย์นะอืมนะครับเป็นจุดในการที่
หนึ่งสี่หกศูนย์ ค่ะ
เอ่อเริ่มเริ่มซื้อหุ้นอีกทีหนึ่งนะครับก็พวกตัวหลักๆแหละนะครับอย่างพวกพลังงาน
อืม พลังงานแบงก์เนาะ
เอ่อในเครือปตท.แบงก์นะครับหรือว่า
อืม
โรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับอืมก็
ค่ะ
จะเป็นตัว ที่น่าจะขึ้นนำตลาดนะครับสำหรับการปรับตัวขึ้นมาในรอบหน้าได้นะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นโอกาสสำหรับสำหรับการซื้อลงทุนนะครับ
เอาเลย อืม
เก็งกำไรก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับในภาพตอนนี้ที่
เก็งกำไร อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นการ เหมือนแบบสวนทิศทางตลาดเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับที่แบบตลาดมันเผชิญแรงขายทำกำไรแต่ว่า <coughs> ตัว
ค่ะ อือฮึ
ซื้อเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงถ้าแบบไม่ถูกตัวแล้ววอลุ่มไม่เข้าจริงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลำบากนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง เราแนะนำตอนเช้าก็คือตัว
เอเอวี
ตัวไหนนะน้องนุ้ย อ๋อ เอเอ
เอเอวี
วี นะครับ
อ่าพี่อ่องลืมตลอดเลย
เอ เอวีนะครับ ครับอืมมันโอ้โหวันหนึ่งนี่
หลายหลายหลายดูหลายเออดูหลายตัวด้วยใช่ไหม
<laughs> หลายรายการมาก เอองงไป เออก็อ่าสองจุดสี่สี่สี่หกเนี่ยก็ยังได้นะครับอืมนะครับ
เดี๋ยวนะ มันไม่หลุดจุดคัดเนาะ
เออก็
อืม
อ่าตัว จุด คัดก็คือ สองจุดสามหก นะครับถ้าต่ำกว่าเนี่ย
ค่ะ
ยังถือได้อยู่นะครับเพื่อแบบลุ้นมันขึ้นไปถึงประมาณแถวประมาณมีด้านบนนะ
ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าเธอต่อค่ะ ค่ะ
ก็ สองจุด สองจุดหกสี่ แล้วก็สองจุดเจ็ดสี่
ค่ะ
นะครับอันนี้คือตัวเอ่อ
อืม
เอ วี นะครับที่
ค่ะพี่
ให้ในในตอนเช้านะครับก็
อือฮึ
ติดตามกรอบล่างไม่ต่ำกว่าก็ยังเป็นภาพของการ rebound ได้อยู่ครับผม
ได้เลยค่ะพี่อ๋อง
ครับอืม
เอาล่ะไปดูทีเฟกกันบ้างดีกว่าเมื่อเช้าให้
ครับผม
short ไว้เนาะ
ครับ
อืม
ก็ ก็แถวนี้แหละอืมเป็นจุดปิดเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสองตรงนี้ครับอืมก็ปิด
ค่ะ
ปิดเพราะว่ามันดูแล้วมันก็มีโอกาสจะเป็นภาพการ เอ่อการ rebound ขึ้นมาได้นะครับอืมก็ปิด
ค่ะ
ทำกำไรไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เปิด
อือฮึ
short ไว้ในตอนเช้านะครับเดี๋ยวเปิดใหม่
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวรอก่อนละกันนะครับอันนี้ผมเป็นเรื่องฟรีก่อนละกันนะครับวันนี้ก็ปิด
เปิดใหม่รอก่อน ได้เลยค่ะ
ปิด job ไปก่อนนะครับ
อืม
ก็ปิด สถานะที่ที่ได้เปิด short ไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว
ทองคำ
Gold Future นะจี
อื
โอเอช
ม
สองหนึ่ง เนี่ย
G O H
ก็เ ป็น short นะครับเป็น short เหมือนกันเปิดที่
ค่ะ
หนึ่งแปดห้าห้า นะครับเปิดที่หนึ่งแปดห้าห้า
หนึ่ง ห้าห้า
สูงกว่าหนึ่งแปดหกเจ็ดนะครับใช้เป็นจุด cut loss นะครับสูงกว่าหนึ่งแปดหกเจ็ดใช้เป็นจุด
ห แปด เจ็ด ค่ะ
cut loss แล้วก็ ในส่วนของ ตัวเป้าปิดแนวรับนะครับก็จะมีที่
อืมค่ะ
บริเวณประมาณ ประมาณหนึ่งแปดสามศูนย์ถึงประมาณหนึ่งแปดสองศูนย์ครับเป็นจุดในการ
อืม ค่ะ
ในการปิดทำกำไรฝั่ง short ครับผม
ค่ะพี่อ๋อง
ครับ
โอเคได้ อันนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมหน่อยนะคะพี่อ๋อง เมื่อสักครู่นี้พี่อ๋องบอกว่าเรายังคงมีความหวังในเรื่องของวัคซีนอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
และอย่างนี้ในเรื่องของหุ้นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อถ้าโคถ้าโควิดคลี่คลายลงอย่างเงี้ยพี่อ๋องมองว่าเป็นกลุ่มไหนที่น่าสนใจคะ นอกจากกลุ่ม
ครับ ก
หลักที่พี่บอกมาเมื่อกี้อะ
็ อย่างถ้าถ้าลองมองนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวแบบสมมุติว่าโอเคมีวัคซีน
อืม
ฉีดแบบได้ถึง
ค่ะ
แบบส่วนหนึ่งไปแล้วเยอะหน่อยเนี่ยนะครับก็มีภูมิคุ้มกันขึ้นมาอ่ามันก็จะเป็นภาพของแบบ
ค่ะ อืม
การเปิดประเทศหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจ
อ๋อ ค่ะ
กลับมาการเดินทางกลับมาอย่างเงี้ยเออก็เป็นแบบกลุ่มตัว
ค่ะ
ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ดูแล้วน่าจะได้ประโยชน์นะครับซึ่ง
กลุ่มท่องเที่ยวอืม ค่ะ
ตัวที่ดูแล้ว น่าจะฟื้น เร็วก็จะเป็นตัวมิ้นท์นะครับ
มิ้นท์อืม
ที่ มันน่าจะพอดีกับ high season โรงแรมในยุโรปพอดีนะครับในช่วงไตรมาสสองในไตรมาสสามเนี่ยมันก็จะฟื้นก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยโรงแรมในประเทศที่อาจจะพอดีกับ
ค่ะ
high season ในไตรมาสสี่ในปีนี้พอดีอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นตัว top pick ก็จะเป็นตัวมินนะครับถ้าเป็นพวกแบบ กลุ่มท่องเที่ยวนะหรือถ้าแบบเราฟื้นแรงๆเลยเป็น pure play ก็เป็นโรงแรมเอราวัณนะครับเนี่ยอันนี้คือเรามองข้าม
อืม อ๋อเอราวัณ
step ไปนะว่าแบบเราดูว่าแบบวัคซีนมันเริ่มมาแล้วแบบทุกอย่างกลับมาปกติอย่างเงี้ยจะต้องใช้เวลาหน่อยในการแบบ
ค่ะ ถ้ามันเริ่มมาเนาะอืม ค่ะ
ภาพของการซื้อถือนะครับก็จะเป็น พวกในในกลุ่มนี้นะครับหรือว่าถ้าอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอย่าง
ค่ะ
โอเคมีวัคซีนแล้ว
อืม
เริ่มกลับไปทำงานได้แล้ว
เริ่มกลับมา
work from home น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับพวก
ค่ะ
traffic ของ ทางด่วนหรือว่าตัวรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะกลับมานะครับก็
อ่า อืม
แนะนำเป็น บี เอ็ม อย่างเงี้ยก็เราซื้อแล้วมองข้ามช็อตไปเลยนะ
ค่ะพี่อ๋อง อืม
สำหรับการซื้อถืออย่างเงี้ยก็จะเป็น กลุ่มพวกนี้นะครับที่มันจะได้ประโยชน์ครับผม
ค่ะ โอเค ตอนนี้มีคำถามจากพี่ๆนักลงทุนมาพี่อ๋องขอแนวโน้มค่าเงินบาทหน่อยครับ จากคุณกัปตันพี่อ๋องมองดูให้หน่อยสิคะ
ครับ ตัว
อืมค่าเงินบาทอืม
ตัวค่าเงินบาทนะครับดูแล้ว อ่าตอนนี้มัน มีโอกาสจะอ่อนค่านะอืมนะครับคือ
ค่ะ
ภาพตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบก็คือกรอบบนเนี่ย
ค่ะ
สามสิบเอ็ดบาทกรอบล่างประมาณสามสิบห้า
อืม
อ่าถ้ามันเบรกสามสิบเอ็ดบาท ไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะอาจจะอ่อนค่าได้ต่อนะภาพการอ่อนค่ามันก็จะชัดขึ้นแล้วก็จะมี
ค่ะ อือฮึ
ตัว แนวถัดไปเนี่ยอ่าก็คือตอนนี้มันแกว่งประมาณอ่าสามสิบถึงประมาณ แกว่งประมาณยี่สิบเก้าบาทไปปลายถึงประมาณ สามสิบจุดสอง ถ้ามันทะลุ สามสิบจุดสอง ขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
มันจะอ่อนค่าต่อไปหาประมาณสามสิบเอ็ดบาท
อืม
อืมก็ดูแล้ว มีโอกาสอ่อนค่านะเออเพราะดอลลาร์มันแข็งไงอืมครับเพราะนั้นเทรนด์ก็คือแบบ
ค่ะ อืม
เอ่อตอนนี้แกว่งตัวแคบอยู่แต่ดูแล้วในภาพรวมมาน่าจะอ่อนไปประมาณสามสิบเอ็ดบาทได้นะสามสิบเอ็ดสามสิบสองบาทประมาณนี้ครับมีโอกาสครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะพี่พี่พี่อ๋องอยู่หน้าจอไหมคะ
ครับอยู่ครับ
<laughs> พอจะมีเวลาเนาะ <laughs> ที่ถามไม่ใช่อะไรอยากจะให้ตอบคำถามพี่ๆนักลงทุนสักนิดหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
โอเคอ่ะมีคำถามแรกมาเลยค่ะฮาน่าค่ะพี่อ๋องมีทุนอยู่ห้าสิบหกบาท
ตัวฮาน่านะครับอืม
ฮาน่าใช่ค่ะ
อ่าทุนอยู่ห้าสิบหกบาทนะครับตอนนี้ชะลอตัวมันจะมี
อืม
พักตัวลงมาก็จะมีแถวแบบ แถวแนว neckline เดิมที่มันเบรกขึ้นมานะครับมีประมาณ
ค่ะ
อ่า ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับถ้าถ้าต่ำกว่าอาจจะแบบเริ่มแบบพักตัวเยอะกว่านั้นแล้วครับอาจจะ
อืม ค่ะ
อ่าเป็นภาพของการ การแบบ ลดความเสี่ยงออกมาบ้างนะอืมเพราะว่าซื้อก็
อ๋อลดความเสี่ยงเนาะอืม
เอ่อห้าสิบหกก็ถือว่าถือว่าสูงเหมือนกันนะอืมนะครับเพราะฉะนั้นติดตามดูก็คือแถว บริเวณประมาณแถวห้าสิบสองบาท ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
ประมาณนี้ครับอืมถ้าต่ำกว่ามันก็ดีเราต้องออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วหุ้นโรงไฟฟ้าอย่าง อี เอ ล่ะคะพี่อ๋อง อี เอ
อี เอ เนี่ยนะครับเอ่ออ่อนตัวลงตอนนี้หลุดหกสิบสี่บาทลงมาแล้วเหมือนจะแบบอืมเป็นแบบลงมาหาประมาณฐานเดิมอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
ครับ อาจจะรอมันกลับมาฟื้นตัวอีกทีก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเข้าซื้อหรือว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าจะลองเบรกดู
อืม
แล้วก็ซื้อตรงนี้ต่ำกว่าฐาน เอ่อแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ดจุด ห้าศูนย์ บาทนะครับอืมก็เป็นจุดในการในการคัดลอสครับผมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ขออีกสักสองสามตัวแล้วกันเนาะเบาๆ <laughs> บีกริมค่ะบีกริม
ครับเอ่อตัวบีกิมนะครับก็อ่อนตัวลงมานะครับเอ่อดูแล้วถ้าจะรับเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับอืมก็รับได้ครับอืมดูแล้วน่าจะเป็นกรอบล่างที่แบบเอ่อลงมาถึงแล้วแบบดาวไซด์เริ่มจำกัดครับผมก็รอรับตรงนั้นได้ครับบีกิม
อืม ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ซี พี โอ ล่ะคะ
ซี พี โอ นะครับราคา
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดบาทนะครับก็
ค่ะพี่
เป็นจุดที่ ก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ต้องถือหน่อยนะครับเพื่อแบบ รอที่วัคซีนมานะครับแล้วก็
ค่ะ
นักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยสาขาที่มันตั้งอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
มันก็ ยอดขายจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
ถ้าเป็นการซื้อถือได้รอตัวยอดขายกลับมาแถวนี้ประมาณห้าสิบเจ็ดบาทลง
อือฮึ
หลุดต่ำกว่าหกสิบบาทแล้วก็ถือว่าน่าสนใจแล้วครับในการแบบเข้าซื้อเก็บได้ครับผม
ค่ะ
ซี พี โอ ครับ
โอเค
ครับ
ได้เลยพี่อ๋องอ่ะพอประมาณนะคะ ขอบคุณพี่อ๋องมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราพัก